สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ก็ยังคงความผันผวนระหว่างวันเอาไว้นะคะ แต่ว่ามีลุ้นขึ้นสำหรับการเบรกกรอบ downtrend ตามกราฟ 60 นาทีขึ้นไปนะคะ มีสัญญาณหนุนทั้งจาก Modified Stochastic นะคะ ที่ยังให้สัญญาณซื้อต่อเนื่อง แล้วก็ MACD ที่มี Bullish Divergence แล้วก็ยกตัวขึ้นได้ ตัวกราฟราคานะคะ ก็ยก low ขึ้นมา คิดว่าจะเป็นการขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ขยับแนวต้านขึ้นทีละนิดนะคะ เป็น 1505 ถึง 1510 แล้วก็ยกแนวรับขึ้นเป็น 1490 ถึง 1485 นะคะจุดถอยก็ปรับขึ้นเป็น 1480 จุด หุ้นนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว SPCG ก็มีโอกาส rebound ขึ้นมาตามรอบหลังจากที่ราคาเนี่ยลงมาใกล้ low เดิมนะคะ แล้วก็ Modified Stochastic ก็ Oversold นะคะ แต่เริ่มฟื้นตัวกลับมาส่งสัญญาณซื้อพร้อมแรงซื้อหนุนนะคะ SPCG จะมีแนวรับอยู่ที่ 26 บาทสลึงนะคะ แนวต้าน 27 บาท 50 แล้วก็ถัดไป 28 บาท 50 cut loss ที่ 25 บาทสลึงค่ะ ถัดมาเป็นตัว ITD นะคะ ITD เนี่ยถือว่ายังทรงตัวอยู่บน EMA 200 วันได้ แล้วก็เริ่มมีแนวโน้มอิงทางบวก จากเครื่องมือ Modified Stochastic ที่อยู่ในเขต Oversold โดยที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็มีโอกาสลุ้น rebound กลับไปที่แนวต้าน 7 บาท 60 กับ 7 บาท 80 รับจะอยู่ที่ 7 บาท 15 cut loss ที่ 6 บาท 95 ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว SAWAD ก็จะเห็นภาพรวมเนี่ยเป็นการพักตัวในขาขึ้นนะคะ แนวโน้มหลักก็ถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่ โดยที่พักครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการพักแบบ sideway ในกรอบกว้างๆนะคะ ราคาล่าสุดเนี่ยลงมาอยู่ใกล้ๆแนวรับนะคะ อย่างน้อยก็ rebound เล่นตามรอบตามกรอบ sideway ได้ รับที่ 38 สลึงนะคะ ต้าน 40 บาท 50 นะคะ ถัดไป 42 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 37 บาทสลึงค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ